คั่วหมักพริกก่อนครับ นี่ครับ หมักพริกอันนี้ก็หมักพริกแห้งครับผม คั่วตำ เฮ็ดพริกป่นครับผม นี่ก็คั่วจนสุก ได้ที่เลยครับเดี๋ยวเราสินำมาตำครับ นี่ครับ พริกแห้งคั่วครับผม นะครับ คั่วเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเด็ดออกสิ เด็ดก้านมันออกครับ เอาใส่เลยครับใส่ครกเลยครับ นี่ครับ ตำเลยครับคันมีเครื่องปั้นก็ใส่เครื่องปั้นเอาก็ได้ครับ ถามว่าเป็นหยังต้องคั่วคั่วเนี่ย คืออย่างหนึ่งให้มันกรอบครับผมให้มันตำง่าย คันมีเครื่องอบ <coughs> ก็ดีครับใส่เครื่องอบครับผม แล้วคั่วจั่งซี้แล้วก็เอามาตำครับผม มันก็สิตำง่ายขึ้นครับผม แล้วก็มันสิมี พริกที่คั่วนี่สิมีกลิ่นหอมกว่าพริกบ่ได้คั่วครับผม นะ ตำพอประมาณครับพี่น้อง พอรู้ว่ามัน เริ่มสิเป็น กับบ่ถึงว่ากับละเอียดมากครับผม นะ นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเป็น พริกป่นแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยก็ คนออกเทใส่ ถ้วยไว้ก่อนครับผมค่อยใส่ภาชนะ นี่ครับ ส่วนที่เหลือก็สิไปตำใหม่ครับผมนี่ครับตำ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับคือ วัตถุดิบในการปรุงแต่งอาหาร ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายกับเผ็ดบักอย่างคักเลยแหล้วนะ พริกป่นครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม